หาพันเบิดแต่เนาะ
เฮ้
ยังสิบ
เนาะ
ย
พัน
แม่นบ่
สบายดี
อ่า
สบายดีแต่ลูกละสบายดีแต่ลูกสบายดีแต่ลูกละ
ประตูมาเติมยาลมอีกแล้วลูก
ไปเติมยาลมก่อน
มา
เติมยาลมก่อนประตูสิไปเอาไม้มาเมื่อ
บ่ ไป อืม อืมเฮ้ยเฮ้ย
ว่าบ่เล่นก่อนจังมาว่าจะมาเฝ้าอีกไปว่า
เฮ้ย บ่นะ
ว่าบ่ไปก็เรียกก็เรียกว่า
เขาเรียกเขาเรียกเขาเรียกไปเติมยาลมกันบ่
อืม
อืมเติมยาลมก่อนเอาไม้ขึ้นโมเฮงว่ะ
เฮ้ย <laughs>
เอาไม้ขึ้นโมเฮงแล้วว่ะ บ่ได้ยายาลมว่ะบ่นางบ่ ไม่ล่ะ
ป้าป้าป้าว่ะ
ไปยาลมปั๊บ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 ว่ะมีตู้เอาบวบมาให้เด้อหนึ่งเด้อ
เออ
อ้าวหาวจะ
ยังมีอยู่บ่
นี่แหละ
จ้อยอยู่บ่นางยังอยากนอนอยู่บ่นี่
ประตูขึ้นเอาห้องน้ำ
ฮะ
กับผักกับผักชมผักบัวนี่
บ่นาง ยังอยากนอนอยู่บ่นี่ฮะ
เออ
บ่
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ไว้ละ
เฮ้ย
ไว้ละ
ฮะ ยังนอนบ่
อืม
ยังง่วงอยู่ติ
ยังง่วงอยู่ อืมหมดเลย
อืม อืมอืมอืม
อืม อืม
อืม
อ่ายังง่วงอยู่เลยเนาะนางเนาะ
โน้
ยังง่วงอยู่เลยเนาะคุณแผนเพิ่น
ใช่เด้อ
นี่คือว่าคืนที่นาง
นี่ก็พงได้เลยคุณแผนเพิ่นนี่เนาะนางเนาะ
คงไว้ได้ <laughs> บ่ได้เลย
อีจักหน่อยอีเอาเป็นยังดู
บ่นะ บ่นะ
อันนี้วะ
ฮะ
ไม่ละอันจริงนอนยากในประตูยังนอนยาก
เบิดคืนแล้วแจ้งเอาชื่อ
มันก็นอนมุนมัดมันคือกันเนาะ
ตู้ยังนอนยากตีกองเทือนเทือนเลยก็นอนไม่รับเลย
บ่นะไผไผไผแท้อ้าเบ็ดคิงแน่เนาะเบ็ดคิงแน่นี่เนาะ
อ่าบิดคิงบ่ลูก
บ่
วิคิงใหม่
เอ้ย
วิคิงใหม่
บ่อ้านั่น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 ยิ้มมาตีเลย
เก่งเนี่ย
บ่ นั่น
อ่ายิ้มไปประตูเลย
เยี่ยมจากประตูได้ประตูอย่างมา
อ่าจังแล้วเนาะอืม
ประตูจะอย่างมาใช้ยาดมนะ
นี่ตัวจังจะมาเนาะ
ไม่ละ
ฮะ
ไปลูก
ไหน ไหนไหนไหน
คนมาปลุกเอาเห็นนางเนาะคนยังบุกอยู่เนาะน้องเนาะยังยิ้มกับบวานเนี่ยเนาะน้องเนาะ
ยิ้มกับบ่บานแน่ติหากระตื่นนอนหน่อยนอนนั่งเนาะ
ยิ้มกับบวานเนี่ยหากระตื่นนอนบ่ท่านได้ช่วยหนาจับ
ฮะฮะยืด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 
บ่อยละ อาบน้ำบูโอ้ยอาบน้ำในห้องอกเอียกแล้วมัน
บ่
อาบน้ำในห้องเอียกได้อาบน้ำเลยใช้อีหลารถอีหลาเด้ใช้รถอีหลาเด้ใช้รถอีหลาเอกเด้
เวลาไปบุญบ่แซ่มื้อได้หยัง หืม
ที่ไรยังได้แต่หมักปุ้งนั่นแหละ
บ่ อ่าได้แต่มาโคเล่มานี่นี่
ของอีหลา
ได้บอกว่าได้เนี่ยมานางบ่
คือนะ หืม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 
อืม อืม
อะไรนี่ได้หรอลูกเนาะ
หืม
อืม
เฮ้ย
อืม
หืม ฮ่า
อืม
ไปเด้อ
ฮ่า
ไป
ฮ่าเฮ้ย
ได้ส่งสองสามตัวตัวหนึ่งนั่นสามสิบสองตัวนั่นตัวละสิบ
เฮ้ย ฮะ
ได้ยินมา
อ่า
เปิดตู้แล้วบัดก็เปิดตู้บัดส่วนเขาเมื่อว่ะ
อืม
มีตู้เตี้ยว่ะ
เมื่อเลย เมื่อแล้วอยากไปไปไปเมื่อวันมาเปิดกับเพื่อนว่าเน็ตใจแค่ใจเจ้าแม่มองมิสลบไปจังเลยแต่ไม่รับชื่อใครเลย
อืม
อ่าเดี๋ยวสิได้ก็เห็นให้สลบแล้วจังอันนี้ตู้หลังไปเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
ให้มาหันแล้ว
ตื่น
ผมบอกหัวใจวายสลบแท้เลยว่าหันมา
นั่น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 บ่ใช่
ใช่ละใช่ใช่
ใช่ ฮะ นี่นี่นี่
ยิ้มได้ไหมลูกละ ยิ้มได้ไหมลูก
บ่
ยิ้มได้ไหมลูกละ
ฮะ ยังง่วงอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ยังง่วงอยู่ละ
บ่
นักต้นเนี่ยนักต้นเนี่ยอีหละเหี่ยวจะบอกคืนบ่ลูกบ่
เนี่ยจะได้ไปจักบ่ยังไม่ไทยบ่
เหี่ยวจะได้มานั่งบ่
ฮะ
เหี่ยวจะได้มานั่งเนาะ
บ่ ยังไม่ได้ไทยบ่
ยังไม่ได้ใจดิแต่หากระตื้นค่ะ
อืม เอ อยู่ติ
ไปทำไทยเลย คนบุญคนบุญ
วันศีลที่เฮาเราบ่ได้จัก
อืมมันกินกินเจ็ดแล้วด้วย
ลูกพ่อลูกเขาจึงนอนยาก
เจ็ดคำแล้ว ชื่อบักเพชรไทยงามแท้
เสียโน
อืม ใช้ละใช้ใช้แยกกันกับชมพัก <laughs> ตู้ชมพักใหม่
อืม
อืม อืม
บ่ได้มีเสียงเมื่อวานนี้ก็ตำบักหุ่ง
อืม
เอ้า
จดกุ้งมาค่ะ
ยังไงถูกบ่น่ะถูกบ่น่ะเฮ้ย
กุ้งจำเจียว
ฮะ หืม
โอ้ยทุกบ่รู้ละบ่ โอ้ยคนเก่งแม่สวยนี่อ้าถ้าทุกนี่ทุกอีไม่จ่อยนี่ทุกอีไม่จ่อยนี่
เออ
ทุกอีไม่จ่อยอ่ะทุกทุกทุ
เอามือแล้วบ่ว่า
ทุเลยล่ะเด้อทุฮะต้องเขียนทุเลยนี่ทุฮะอันนั้นแบงงามละแบงงามทุ เป็นน้อยกับแบงงาม ตึงนึงตึงตึงนึงตึงหนูล่ะ
ยังกินกับกุ้งนะ ผมนะ
น้ำเจียว
นี่แหละจ้ำแจ่วดิในเดียวนั่นแหละ
นี่นะ
อ่า
เพื่อนนี่ละเพื่อนนี่ละ
เอ้ย
เพื่อน
บ่
เฮ็ดบูดทะเลเฮ็ดแอนทะเลอยู่นี่
นี่ละ ตื่นมาใหม่ละเนาะตื่นมาใหม่เนาะจบตื่นบรูดูใส่ถุงหายแต่
บ่ เฮ็ดแอนทะเล
ทำได้ตื่น
อยู่นี่
ทำได้ยังเหลืออยู่แม่บุละ บุละ
บ่ค่อยลิ้นปานใดค่ะพามาแต่ฉีดวัคซีน
ชักยาให้ดิ บ่อยละโยใหญ่เลยเนาะนางเนาะ เป็นผู้ใหญ่เลยเนาะลูกเนาะอืม อืม
ให้ลูก
ใช่ลูกละ
เรียบแผ่ประตูเลย
อืม
ยิ้มให้ประตูเลยเด้สองเทื่อเลย อืม
ยังเลยบัดนี้
ประตูเราจะมาใส่ยาลมก็ให้ใส่ยาลมเลย
ฮะยังบัดนี้ฮะ
ประตูเราจะใส่ยาลม
เห็นมังไม่ตู้บ่
แล้วใส่ยาลมประตู ประตูเราจะใส่ยาลมเนาะหนังเนาะ ประตูเราจะไป
จกปากตัวเองว่าฮะ
เราจะไปหน้าเลยเราจะไปหน้าคุกเขาเลย เราจะไปเอาไม้พูดหนูได้ตัวนึงวันอาแกง
อ้ายยังเลยบัดนี้
ว้ายบ่ดูบ่
ยังเลยนะอ้ายนี่อยู่ใช่นะ
ว้ายบ่ดูละบ่
ฮะ
ตู้คอดตะบ่มันน่ะจ้ะ
ยังไม่ได้ฟัด คำหมอนั่นอยู่เพิ่งตึก
ฮะ
ท่านได้ฟัดหมูก็ยังท่านได้ฟัด
จกปากตัวเองแน่อันนั้นนะ นี่แน่มันจกปากนะมันจะไป
ให้มันเบิดน้ำก่อนเนาะ
ใส่ด้วยนะ
ป้าเผยว่าให้มันหัวใหญ่ก่อนเบิดเดือนนี้ก่อน
บ่นะ จกปากบ่มือออกในมือนะ
เดือนนี้เดือนหน้าป้าเผยว่า
จกปากบ่นะ ใช่บ่มีหยังกินบ่มีนมดูดบ่นี่ฮะ
ยังมีน้ำดูดบ่ดูดละ
บ่
บอกฉลาดตีไป
หืม
ฉลาดตีเอ้ย
บ่มีนมดูดบ่นะ
ฉลาดตีเอ้ยจงลงไม้หนาแน่ค่ะมาให้นางแน่ค่ะ
บ่แต่นั่นก็ เข้าก่อน
ใหญ่แน่จะเป็นสาวแล้วช่วยเป็นสาวแล้วตาตื้นแท้ชูตาตื้นแท้ชูตาตื้นแท้ชูหาไวๆชูอ้าหาไวๆชู อีหล่ะใช้หลายใช้ทีเดียวหาฉลาดเดียวฉลาดฉลาดตื้นนะฉลาดตื้นมึงสิ
ประกาศเจ้าทุกสีงามแท้เนาะ
โอ้ยไม่ลกขันชมอะไรวันนี้มีอย่าง งามเนี่ย
ผักบัวเนี่ยงามนะอีสวยช่วงนี้ผม
ลกเลย งามแท้พวกเจ้าไข่งามเนี่ยไม่ได้ใช่อย่างใจคุณว่านนี่ อืมแล้วท่านได้ใส่จำกับบัวเลยเลย
ไหนนะ
อืม
หืม อืม
กายมากระท่วงได้พอไงทานกายมากะโอ้ยงามแท้เต่าเทนว่านี่ก็งามแท้เอองาม ดำอิ่มนะว่าใช่ยังไม่ได้ใช่ยัง
เอ้ย
ใส่ขี้พุ่นติ
บุญก็ยังทันได้ใช่
เอ้ย เอ้ย
บุญก็ทันได้ใช่แต่ใช่ว่านี่
เอ้ยชอบตูนได้นี่ชอบตูนได้เนี่ย
อืม
บอย หืม
ยังบ่
ไอ้ตู้
ใช่ว่ะ
ช่วงบ่ลูก
ที่แรกเดียวเนี่ยบ่
ยังบ่ช่วงกีตานอนบ่
อืม
จะยังบ่ชวนบ่ลูก
เออ
จะทันลั่นอยู่ที่ชู บ่ละ ใช่ใช่ใช่ไม่จอยอยู่หาไม่จอยนะ
มืดบ่เฮ้ย
มันจะไปป้าบ่ลูกบ่
ฮะ
มันจะไปใช่ไม่จอยมันไม่ได้ไปใช่
เพราะว่านี่ ค่ำแล้วไปตลาดแรงเขาปิดแหละ
มา
นกไปทำเลยเนาะ
อืม
อยู่กับน้ำผ้าเริ่มหึ
อืมบ่น่ะบ่ฮื้อบ่ลูกบ่เจ้าฮื้อบ่ลูกบ่
อืม ฮึเออ ฮึเออ
อืมเจ้าฮื้อแต่ลูกหลานเจ้าใหญ่เลยที่ลูกหลานสิเจ้าอยากไปด้วยไม่จอยบ่ ไม่ละบ่อืม
อยู่กับหน้าผ้าเลยว่าหึ
ฮื้ออีฉัน อยู่กับหน้ากับฮื้อบ่อีละเจ้าบ่อยากอยู่บ่ลูกบ่ เออเพิ่นให้สละสละสละไปปะ ไปสวรรค์เมืองไทยปะบ่มีหมู่เพื่อน อีเจ้าสองคน เพิ่นเพิ่นบ่ฮื้อก็ย่าหรอกสละจะไปปะเพิ่นเดี๋ยวหาอีแม่จ้อยเลย
เออ เออ เดี๋ยวให้นะเดี๋ยวให้ นะ
เดี๋ยวหาอีแม่จ้อยอืม เดี๋ยวหาอีแม่จ้อยงาม หาอีแม่จ้อยงาม
งามแต่เอียใจ
หาอีแม่จ้อยงาม โอ้ยล่ะอย่าหาอีแม่จ้อยงามนอนดิสะดอกจะไปใช้สะดอกมันไปใช้อีแม่จ้อยงามนี่
ยังอ่ะมือนะ
บ่รู้ล่ะบ่
เอ้ยบ่ลูก
อืม
เอาไม้มาเฮ็ดทานบ่หรือว่าเอามาเฮ็ดเพื่อน
อืม
อัดได้ดิทานมาเฮ็ดเรื่อง
มาให้จ้างของอยู่ฟ้าเรื่อยฮะ ไม่สองลำ
ไม่ปรุงบักไม่ปรุงสองลำมา
เอ้ยบ่ ประตูสิปลุกเพื่อนอยู่นะแล้วบัดนี้
ลูกเถียงหน้าไม่ผู้เพื่อน
อืม
ลูกเถียงหน้าบอกว่าเพื่อนกระย่าหน่อย ลูกเถียงหน้าลูกเถียงหน้าแม่ตู้ลูกเถียงหน้า ตึ้ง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  ใช่บ่ใช่ใช่ใช่จะขึ้นใช่หรือเปล่าแม่จะขึ้นแท้บอก จะขึ้นแท้
อืม เด็กเองเลย
จะขึ้นได้ลูก
ยังบ่
จะขึ้นแท้
ยังบ่ช่วงตานอนแล้วก็ตื่นเองวะ
ยังบ่ช่วงบ่ลูกบ่
บ่
เนาะ
จะเกิดตื่นเองดิ
นี่ปุ๊กเอาบ่
ยิ้มเป้ยยิ้มเป้ยไว้ละ
นี่ตู้ปุ๊กเอา
ลุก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 ตื่นบ่
เก่า
อืม
บ่ บ่ อืม
บ่ละ
อืม ใช่
มือตื้อถือว่าคนนั้นมันยังคืนอยู่ที่บ่ละ
อืม
มาเช้าแท้ตู้นี่บ่ได้เนาะ
อืมเท่าแท้ว่าได้ทำแต่ถวยแล้วมีตู้ให้ใจจนมาเลย อืม อืม
เฮ้ย
อืม
ใช่แล้ว
อืม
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 น่ะอี
อืม
บืดได้หาอยากไปได้เนาะฮะ
ไปได้
บิดทิ้ง
อ่า
อืม
คนบิดคิงม่วนเด้เดี๋ยวเนาะเนาะบิดคิงบิดคิงคุยเด้
อืม กินคุยกินมา
อืม
อืมเฮ็ดขมำอยู่แทบไป
อ่าอ๋อ
ไอ้ขมั่มอยู่ได้ลูกเออ
อืม
อืม
ใช่แล้ว
ใช่ละ
เอาเชื่อน
ว้าวดูละอีเว่ประตูหมานับ
เฮ้ย
จามประตูหมานับไม่ตู้อาบเพลง เอาละ เต้นนั่นเชิญเต้นนั่นเชิญเต้นนั่นเชิญถึงพอดีเดียวแล้วเดียวคุ อีหลาเดียวคุ บ่อีหลาอีหลาห้าวบ่ลูกอีหลายังนอนบ่ลูก เก่งแน่นาง เก่งแน่
เพิ่นบ่ได้ให้ว่าไปบุญมื้อนั้นน่ะ
อืม
จานจะไปได้เงาได้แม่ให้เลย เฮ้ยเดี๋ยวแม่นั่งต้นเข่านั่นจำบ่ได้มีบ่ได้มีไฟเดียวหาอะไรก็บ่มีมีแต่คนใหญ่ ไปเลยเอ๊ะเอ๊ะยายจำนั่งต้นเข่า ให้ได้ลูกก็ให้ได้ลูกน้อยๆจะมีนางอย่างไรให้เอ๊ะเอ๊ะอยู่ที่ได้เองจะให้หลานมาต้นเข่าจริง
บ่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเลย เฮ้ย
ลูกไม่น้อย
บ่เฮ้ยใช่นี่
ใจสุดแค่ไผก็ว่ากระตุ้นบ่
เนาะ บ่
ไผก็ว่ากระตุ้มกระตุ้นบ่ ว่าบ่
กระตุ้นอ่า
ก็อีละ
บ่
อีละจะจุดแขบ่ลูกบ่ ให้ลูกจุดแขงามเลยลูกให้จุดแขงามเด้
ยังบ่ได้ซักอยู่
ใส่บุญใช่แก่บ่นะ
เอ้ยมันนุ่งอ่างตู้เด้อลูกเด้อจุดแขงามเด้อ ได้ละเด้อ
บุญใส่ชุดแก่ดิ
แต่ใจจุดแขมันน่ะที่แม่นแท้เขาก็ว่าแขแล้ว
ไผก็ว่าอุ้มกระตุ้นบ่ ว่ะ
แขน้อยบ่ป้าจ่อยอุ้มแขน้อยบ่ว่าได้ไว้ละ ไว้ละ
อ่าเดี๋ยวตั้ง นี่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  นี่
อาจจะมาลูกละอาจจะมา จะมาลูกละ เอ้ยละจะมาไอ้ละจะมา ไอ้ละจะมา ไอ้ที่โตยิ้มเปื่อยเปื่อยไอ้ที่โต มาตะลินไอ้ที่โต เอ้ย
อืม
นาน
อืมอ่า
นานนานนาน
เอ้ย
บ่ได้ บ่ได้มาแต่หึงบ่ได้มีไผมาอือ
ไอ้ที่นะ อืม
บ่จะอ
อืม
ี ฮ่าฮ่าฮ่า
อืม
เอาได้ไหมเอาได้ไหม
อะไรไม่รู้ละอะไรไม่เอาลูกละเอาลูกเอาเอาลูกเอาเอาลูกเอาลูกละ เอาลูกเอาละ ติ้ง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 ลูกละบ่ติ้ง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 ตายบ่ยิ้มพอดีชูลูกบ่ยิ้มพอดีชูลูกกูชู
สองมื้ออะ
อ้า บ่ยิ้มพอดี
บ่ได้ยิ้ม
ยิ้มได้เดียวยิ้มก็ยิ้มบูดแท้นี่บ่ลูกละบ่ ยิ้มบูดแท้ลูก
ยิ้มบ่เต็มใจบ่
ยิ้มบ่เต็มใจได้มาตู้จังนี้นี่บ่อีหละบ่ ยิ้มบูดแท้ลูกกูชูนี่บ่
อ๋อ
บ่อีหละฮะ
ใช่แล้ว
ฮะใช่ละใช่ ใช่ นั่น ยิ้มบูดแท้นี่บ่นางบ่ อ้าวประตูอ่ะประตูอ่ะยิ้มบูดแท้
บุแท้ดีกว่านะ
ยิ้มบูดแท้
บุได้
ยิ้มบูดแท้
อืมอืม
ยิ้มบูดแท้กู
อืม
ใช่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 
อืม อ่ะยังไง
ใช่ใช่จะไปละยังไปอืม
ยัง มา มา
อืมยังไปหลานยังไปยังไปหลานยังไป หลานยังบุญ
ไปนำประตูบ่
ยังยัง
ฮะ
ยังบ่ชื่นใจ
ไปนำประตูบ่
ไปน้ำตู้บ่สิ
ไปบ่ ไปบ่
ไปบอกไปน้ำตู้นะ
อ๋อ อ่า
ไปบ่ไปนำตู้บ่
อ่า
เฮ้อบ่จักอันนี้บ่
เจ้าบ่ละบ่
บ่มีแต่เฮ้อกับอื้อเป็นเท่านั้นอันนี้
เออ เออเนาะ
บ่ละอื้อบ่ลูกบ่
บ่
จะอื้อ
เออ
บ่เลอะ
เป็นแล้วลูกดิ
แม่น
บ่
ไปบ่ไปน้ำตู้ ฮะ
อืมอืม
ฮะ
ไปบ่
ไปบ่
ไปบ่ละ
ฮะ
ฮะ
ฮะ อื้อบ่ลูกบ่
ไปให้เราเติมเมื่อยแล้วก็เติมเมื่อยแล้วก็เติมอยู่ค่ะ
เออ
ฮะ ไปบ่
เมื่อใดก็เติมน้ำมันดิ
จึงจึงหันแน่นอนเนาะ
เออ
จึงจึง
จะไปเฮ็ดเสียงนะติ
อืมจบกองอยู่หันแล้วจึงจึงอยู่หันเนาะ
เฮ็ดอีชัง
<laughs>
เนาะ
อืม
จึงจึงหันเนาะ
อืมอืม
บ่ ฮะ
อืม อืม
ให้
ไปบ่อ่า
ไปว่าละไปว่าไปน้ำ
ยิ้มให้ตู้บ่
ไปบ่ ไปบ่เออดีนะไปบ่ฮะ ฮะ
อืม
ไปบ่ไปน้ำตู้ไปบ่ ฮะ
อืม
ยังเบิ่งคือสิ ไปบ่ ฮะ
อืม
ไปบ่ไปน้ำตู้เนาะ
ไปว่าละ
ฮะ น้ำตู้เนาะ ฮะ อ่า
ยิ้ม
ยังไงนี่ บ่ไม่ยังไงนี่
อืมอืม
ยิ้มบ่นี่
ยิ้มบ่ยิ้มบ่
บ่ ยิ้มหน่อยเด้ เออ
เอ๊ะกำลังสิเอา
บ่ ยิ้มหน่อยนี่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 ยิ้มหลายเลยยิ้มหลายเลย
ยิ้มหน่อยเถอะเด้ ยิ้มหลายๆเด้ ว่าประตูว่ายิ้มหลายๆเด้ว่าไว้ละ อีหลายิ้มหลายๆเด้ว่า อย่าลมน้อยแท้ว่า พลังน้อยแท้ว่าบ่ละบ่ พลังน้อยแท้
ใช่ลูกยิ้มให้
เอ๊ะ
ฮะ
ตู้เลยไว้ ไว้ ไว้
เออบ่
อืม อืมบ่ลูกบ่
ไปบ่ไปน้ำตู้เนาะ เนาะ หืม เอ๊ะเอ๊ะบ่เฮ้อไม่อยากไปนะ
ฮึได้ฮึได้นะฮึได้นะ บ่ฮึได้นะบ่ได้เป็นอื้อได้นะ
บ่ ฮะ
เอ้ยฮึบ่ลูกบ่เจ้าอยู่ในอีแม่จ่อยนี่บ่เจ้าเป่าจุบัดนี่
ไม่อยากไปเด้นะ
จุบัดกระตุ้นนี่บ่ลูกบ่
บ่ หืม
บ่ได้อยู่นำไผอันนี้นะติดแต่
จี
ติดกับอีแม่จ่อยสิว่านังบ่
เฮา ขนาดอาทองเพิ่นตะกี้โอ้ยอุ้มรับรับเดี๋ยวนี้ให้เดี๋ยวนี้นะอุ้ม
จีฮะ นี่
บ่ล่ะให้บ่ลูกบ่
นี่นะอ่าเด็ก
เมื่อวานนี่
เจ้า
เด้อนะ
ก็ให้แต่เต้น
เจ้าญาติอีแม่จ่อยไปปะบ่ลูกบ่ มันสิไปปะเจ้าบ่ลูกบ่เออมันไปปะอยู่เลยเจ้า เอ้ยมีจอยจับ
อืมบ่อยากให้บ่นะ
อืมมีจอยมันสิไปปะพุ่น
เด้อ
<laughs> ได้ไหมอีเมบอก
เนาะเอ้ยหลายว่าเลย
เอ้ย
อยากให้แล้วบ่
<laughs> เลยค่ะ
ว่านะ
เออ
ในตู้ว่าว่าสิไปปะ
เอ
อ่านอ่าน้ว่าสิไปปะ
ยแม่นอะไรชื่ออันบ่เลย
อีแม่จอยไปปะฮึฮึอะไรจะให้เลย
เนาะบ่แม่นบ่แม่นบ่ได้ไปบ่ได้ไปนะ
บ่เลยไปไสโล
มันไม่ได้ไปลูกมันไม่ได้ไปมันไม่ตัวไอ้ซื้อลูกไม่ตัวไอ้ซื้อตู้ตัว
หืม อืม ตู้เว้าซื่อๆเลย
ตู้ตัวไอ้ซื้ออีหล่ะยันยันอีแม่จอยไปที่ลูกติบอก
บอก
มันสิไปใช้อีแม่จอยบอกโอ้ย
อย่าคือจะอื่นให้ได้ได้เพิ่นน่ะ
อืม
เอ้ย
เก่งเลยอีนางแม่ บ่เก่งเลยอีนางแม่
บ่นะ หืม
บ่ บ่อีหล่ะ อืม
โอ้ยอยากให้นะ
อ่า ยังให้อยากไปอีไม่ย่อยนะบ่รู้ละ
ฮะ บ่ หืม อยากไปใช้บ้านเนี่ย
ให้แล้ว
อยากไปใช้ลูก
ฮะ
อยากไปใช้
ฮะอยากได้
อยากไปใช้ อยากกินนะแล้วอยากกินจี้นะลูกบอก
อยากบ่ ฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวแม่ต้มน้ำน้ำร้อนเมี่ยงกันเด้อ
หืม ฮะ
ลำห้อน
ต้ม
ฮะฮะ
เด้อว่ะ
น้ำร้อนเมี่ยงกันเด้อ
เด้อมันแน่มันไปปะฮ่าฮ่าฮ่ามันไปปะเลยฮ่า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 
อยากจะต้มน้ำเนี่ยแล้วบ่ หืม จะอ
ฮ่ามันไปีปะอีเวจอยไปปะ
บ่
มันไปต้มน้ำห้อน
ไปว่าไปน้ำตู้เนาะเนาะ
ไปบ่ไปน้ำตุกละไปบ่ไปบ่นางบ่
ฮะ ฮะ ฮะฮะ
อืม
ไปเนาะ
ไปบ่ละ
อ่าโอเค
อืม บ่ละบ่ไปบ่ลูกบ่
มาหาคุดกระปูเนาะ
ขุดกระปูบ่ละบ่
บ่ คุดกระปูเนาะ คุดกบเนาะเนาะคุดกระปูเนาะ
ไปขุดอบบ่ละบ่ ขุดอบเนาะนางเนาะ
ฮะ
ขุดจับกระปูเนาะนางเนาะ
ฮะ โอ้ย ไปพูดพักน้ำตู้เนาะ แต่ว่า
ไปลอยน้ำเนาะ ให้วัดพักน้ำตู้เนาะอ้าตีว่านะ
คนพักนะ คนมักพักได้เนาะคนยาน่ะคนสิรู้ได้
อืม อ่า คนที่ดูได้นะ
คนสิรู้ไว้พักได้เนาะ
คนที่ดูวัดพักได้
บ่
ไปละ
อ่า
เฮ้ย เฮ้ย
ว่ะ
เฮ้ย
อืม
เออ
เฮ้ยใช่นะฮะฮะ
อืม
นั่นยังไงนะ
อืม
บอกเฮ้ย
ตู้กับพักมาให้ยามไหนลูกเขาก็บอก
ดกเอาลูกไม่สน
ก็รับแล้ว
ก็เลยบดได้ยาได้บัดดกบดเครื่องนานเนี่ยยา
อืม
นี่จะช่วยได้บัด
เฮ้ย
บ่พี่ตู้นี่ลบวัดรอดพักเลยบ่
มันมันงำได้นะ
ใช่นะ
งาม
ลกไปลดไปสน
งามก็ขามบ่
มันงำพวกขามเนี่ยมันทุกที่บ่เป็นหัวก็สิลก
บ่ มาเห็นเปื่อยบ่จ้ะตู้เอ้ยจ้ะชุบแล้วบ่เห็ดกระแรงนะจ้ะ
มันเปื่อย ซุปแรกคืนนี่ก็ซุป
โอ้ผม
ชุบคือมื้อวะ
สองเทื่อซุปเลยดิ
ชุบใช้มะเขือบ่แบบ
เอาโทษฉันก็
ซุปละว่าดูไหนเบต้นแตกออก
โอ้ย
ยาดมยาดมไม่แห้ง
ตู้เหียนว่า
ยาดมแห้ง
เฮงกระสอบเฮ็ดกระแรงชอบไงนึงว่ะโอ้ยบางเฮาจนให้แมวไปหน้าเลยว่ะ
อะไร
อืมตู้เหียนมึงอยากบ่
พาว่าจะจะอยากเดี๋ยวเขาสิเอามาให้รอบคืนนะ
ตู้เหียนอยากเลย
เห็นอยู่บุญได้มื้อนะ
อืม
เออ
อืม
อยู่หน้าผม
เอ้ ย
ชุบมันก็บ่แม่นสิยากเนาะ
เอ้ย
อืม
อ่อนๆมัน
มันเขียว
อ่อน
ก็อืม
เนาะอันพอดี
อืมยัง
อืม
นางเขียว
อ่อนอยู่นะแซ่บอยู่
ว้า
ชุบที่หลอกวานนี่กัน
เอ้
อืม
ย
จึงหนึ่งจึงจึงหนึ่งจึงหนึ่งเจอหนึ่งจึงเจอหนึ่งจึงหนึ่งเจอหนึ่งจึงเจอหนึ่งจึงหนึ่งเจอหนึ่งจึงไปนั่งฟังตู้บอก
อืม
ไปละ
ไปบ่
มันยากมันพักเนาะนะเนาะ
ไปฟังหมอลำนำไปดูเด้อ
อืม
ฟังหมอลำบ่บ่มีหมอลำ
มีหมอลำ
บ่มีหมอลำ มีหมอลำหมอลำ
เฮ้
ใช่ล่ะไปได้จ้ะ
ยสีหูสีตา สลัดนั่งนั่งกนมให้น้องอยู่
บ่ อยากเลยบ่ ฮะ มันน่ะ
กีฬาอยากบ่ลูกกีฬา
เฮ้ย
แม่ต้ม
อยากบ่
บ่
น้ำอยู่เชียงรายแม่ไปส่งให้
แม่นบ่
อืม
ฮะ
อืม
อืม อยากละบ่
อืม
เออติ
ยากแค่นั้น
เออติ
ว่าว่าเออรถยากอะไรซะ
เออกับฮือน่ะจักอยู่
บ่
อืม
เออว่ะฮึติ
ฮือ
ฮึบ่ลูกบ่ฮึบ่ลูกหละบ่
อยู่น้ำสลาเด้อฮือ
ไงนะ
อืม
ฮึบ่ลูกบ่เจ้าบ่อยากอยู่ฉลาบ่
ฮะ
เออเว
ได้
เอาเบ
แล้ว
แบบนี้ง่าย
หวาน
โอ
ไหลเลย
แล้ว
้
บ่
โอ้ย
บ่บ่
บ่บ่บ่
บ่อยู่บ่
บ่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 ลูก
ลูกบ่บ่
อยู่บ่อยู่จ้ะ
บ่บ่อยู่กับแม่อยู่กับแม่อยู่กับแม่
บ่ลูกหละบ่บ่ อยู่กับแม่อยู่กับแม่กับแม่อยู่กับแม่โอ้
โอ้
อยู่กับแม่นี่แหละไม่ได้ให้อยู่กับไผลูกล่ะ
ยเจ้าเจ้าบ่อยากอยู่ฉลานะ เจ้าบ่อยากอยู่ฉลานะเออเจ้าอยากอยู่นำแม่ก็อยู่ลูกหละนะ
เออๆว่า มา
เจ้าชีวิต เออเจ้าบ่อยากอยู่ฉลาบ่ลูกบ่
อยู่กับแม่จ่อยนี่แหละ
เออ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 
อืออือ
เออ
เออเออเอออืมอืมลูกหละบ่อืม
ตีดุ อือตี
เออ
โอ้ยโอ้ยอย่าลมมีแหงก็จะลมมีแหงก็มีเฮเวบ่ล่ะเอาไป
เออโอเคโอเคจ้ะแม่จ่อย
บ่อยู่บ่อยู่
ไป
จบคลิปก่อนโอเค
ไปละ
ไปแล
สบายดี้สบายดีสบายดี
วกล่าวคำว่าสบายด
สบายดีสบายีดีสบายดี
ทุจ้าเดี๋ยวอุ้มลูกสาวก่อนเวแล้ว
สบายดีสบายดีจ้า อ่าดีแล้ว